โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม gtasan Online Serve ไทยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Fire From City นะครับ แจกดาบซามูไรฟรีแอดมินใจดี แล้วก็ตัว V นะครับ เข้ามานะครับเราก็จะเกิดจุดตรงนี้นะครับ กดเพื่อแก้บั๊กตายนะครับ กด N เพื่อแก้บั๊กตาย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของของขวัญเด็กใหม่นะครับ ถ้าเราทำการกด N นะครับ เพื่อรับของขวัญเด็กใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเงินสด 5,000 บาทนะครับ มือถือแล้วก็กาชาปอง 1 ลูก หมัดไฟดาบซามูไรด้วยนะครับ โอเค กด Y นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า Inventory แบบนี้นะครับ ก็กดดู Inventory นะครับ มือถือนะครับ กาชาปอง หมัดไฟดาบซามูไรนะครับ เข้าไปดูที่มือถือก่อนนะครับ หมายเลขที่ต้องการนะครับ ส่งข้อความรายชื่อติดต่อ ติดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กาชาปอง 1 ลูกใช้ รูปไม่ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ๋อกาชาปองสุ่มรถนะครับ เหมือนจะแจกรถด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้ดูซิว่าเราจะได้รถอะไรนะครับ แล้วก็รอไว้ <laughs> ถ้าเราทำการรอไปนะครับ ดูซิว่าเราได้รถอะไร บัญชี รถอะไรเนี่ย ชื่อไม่คุ้นเลยนะครับ บัญชี รถอะไรวะ ไหนวะ จุดเบิกรถอยู่ไหน อันนี้ทับ buy ในการซื้อสินค้า ทับ buy ในการซื้อสินค้า ลองทับ buy ดิ ซื้อ skin อย่าบอกนะว่าตรงนี้ก็ซื้อ skin อ๋อไม่ใช่ หมวกกันน็อกสีแดง หมวกกันน็อกสีน้ำเงิน แล้วตรงนี้คือ เลื่อยตัดไม้เบ็ดตกปลาแล้วก็เหยื่อนะครับสำหรับทำอาชีพนะครับ โอเค แล้วก็มาดูของในตัวต่อนะครับ ก็เป็นหมัดไฟใช้ ว้าว หมัดไฟก็จะเป็นงี้เลยนี่นะครับ หมัดไฟ นี่หมัดไฟ แล้วก็ดาบซามูไร แจกนะครับ แจกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เข้ามาเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับโหดาบซามูไรสำหรับสายไถนี่นะครับ นี่สำหรับสายไถนะครับ แจกของเยอะมากเลยนะครับ นะ แอดมินใจดีด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้ โอเค เอาเมาส์ขึ้นมา ส่วนในระบบต่อไปนะครับ ก็ทับ GPS นะครับ เพื่อดู GPS สถานที่ทั่วไปนะครับ ร้านอาหาร 1 ตลาดเซิร์ฟเวอร์ ร้านขายรถ สอนใบขับขี่ สถานที่สภาแก๊งเลเบล สถานีตำรวจ โรงพยาบาล อู่ซ่อมรถ จุดเกิดเด็กใหม่ ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า จุดเปิด story จุด craft อาวุธนะครับ แล้วก็งานถูกกฎหมาย มีกี่งานเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 งานเลยนะครับ งานถูกกฎหมาย งานผิดกฎหมาย แลกเงินแดง กัญชาโคเคน บอกจุดอย่างนี้เลยนะครับ เอ๊ะ บอกจุดหรือเปล่า ผมลองกดไปดูก่อน กัญชา ไหนดูดิ โอเคเหมือนจะบอกจุดเลยนะครับ แต่ไม่บอกจุด process หรือเปล่า งานจุดจดหมาย2ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็น่าจะเพิ่มนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะครับ ก็มีผู้เล่นอยู่3คนนะครับ ผู้เล่น ในตอนนี้นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ดูเหมือนจะเป็น ร้านขายสินค้าอีกแล้วนะครับ เลื่อยตัดไม้เบ็ดตกปลาแล้วก็เหยื่อนะครับ ขายเหมือนด้านนอกเลยนะครับ โอเค เรามาดูจุดเบิกรถนะครับ เมื่อกี้ที่ผมได้รถมานะครับ กด N เพื่อเลิกเรียกรถ อ๋อ กด H อ๋อ กด H นี่ไงรถบัญชีของเรา กด H ดิ Start เอ้า อ๋อ อุ้ย รถเปิดประทุนนะครับ ได้รถเปิดประทุน แต่ของเยอะจ้าเซิร์ฟนี้ ได้รถเปิดประทุนมานะครับ ในส่วนของเซิร์ฟนี้ก็จะ รับตำรวจรับหมอนะครับ เหมือนว่าจะรับตำรวจแล้วก็รับหมอเพิ่มนะครับ เนี่ยรับหน่วยงานจำนวนมากนะครับ แล้วก็รับผู้เล่นจำนวนมากด้วยนะครับ ในของเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูระบบของตู้ ATM ก่อนนะครับ เดี๋ยวล็อกรถก่อน <laughs> เดี๋ยวมีคนขโมยนะครับ ล็อกรถก่อน ล็อกไงวะ ทับ LOCK ป่ะ เออ ใช่ จริงด้วย ทับ LOCK เพื่อล็อกรถนะครับ แล้วก็ทับ ATM เพื่อดู ATM ยอดเงินปัจจุบันมี0บาท โอ้โห ในส่วนของ Donate นะครับ ก็จะมีรถ Donate นะครับ VIP เงินเขียว 500 บาท 1 coin Boombox ฮะ อ๋อ 500 ตังค์ในเกมหรือเปล่านะครับ 1 coin ท่าทางจับมือ แล้วก็ GPS กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ Help ก็คือ Help ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ สถานที่ใกล้ๆก็จะเป็น สถานที่สภาแก๊งเหรอ ร้านขายรถ ไปดูตลาดเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับ ตลาดกลางอยู่ตรงนั้นเองนะครับ ตลาดเซิร์ฟเวอร์ ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น parking นะครับ หรือว่าจุดจอดรถนะครับของเซิร์ฟนี้ ว้าว ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาด GTA 5 for City นะครับ Fire From City อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ กด H เพื่อเรียกรถ อ้าว ผมได้รถผมคืนแล้ว โอเค ได้รถคืนแล้วนะ รถก็สภาพดีเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ตลาดกันก่อนนะครับ อย่างนี้คุณล็อกรถนะครับเนี่ย Van unlocked นะ Van locked นะครับ ก็ในส่วนของตลาดก็จะมี ปลาทะเล หอย ปลาดาว แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นซื้อสินค้าซื้อเสื้อผ้าเหรอ ทับ BY หมวกกันน็อกสีแดง หมวกกันน็อกสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นแร่นะครับ ขายแร่ กระดูกผี โอ้จุดขายกระดูกผีก็มีด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นส้มนะครับ ส้ม แอปเปิล แล้วก็อันนี้อะไรอะ มะม่วงนะครับ ส้มแอปเปิลมะม่วง วัว ไก่ อันนี้อะไรเนี่ย ท่อนซุงเหรอ อ๋อ มีเลื่อยตัดไม้อยู่ก็น่าจะเป็นท่อนซุง อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับ โอเค ในส่วนระบบของเซิร์ฟเวอร์ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็แจกมีดแจกดาบแจกอะไรเยอะแยะเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เป็นแนว DM นะครับ แจกมีดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ เปิดใหม่นะ เอาเฮ้ย โอเค สตาร์ทรถ ส่วนต่อไปผมก็จะพาไปดูไอ้นี่แล้วกันนะครับ นี่ parking ครับ จุดพักรถนะครับ จุดพักรถ แก๊งหมอ อ๋อ นี่ก็คือโรงพยาบาลด้วยนะครับ พาไปดูโรงพยาบาลกัน กด H เพื่อเข้าออกสถานที่ เข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว ใช่โรงพยาบาลไหมเนี่ย เหมือนจะใช่นะครับ โรงพยาบาล กด ออกตู้เซฟหมอ สำหรับหมอเท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับ โอเค ผู้เล่นตอนนี้ก็7คนแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมผมก็จะเป็น6นะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ